กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่13วันที่4ธันวาคมพุทธศักราช2567คลิปที่1บทที่1ถึง5สาธุสาธุสาธุอรหังสมาสัมพุทโธพกควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธโมธมังนัมาสามิสุปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโคสังคังนมามิบัดนี้วันที่4ีธันวาคมพุทธศักราช2,567เป็นวันที่13 ที่ข้าพเจ้านายเทพกิจพัฒนาอิ่มขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจรรยบูชาแดก,กูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระประยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิด สมันตาจักวาเรสุอัตราขันฉตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสาสุนันตุสักโมคขังสักเเกเมจรูเปคิริสิคราตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรเทจะคาเมตรวนาคเนเคหวัตุมิเเตตุมมาจะยันตุเทวาฉละทละวิมสเมยขคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราชนังสาธโมเม เมสุนันตุธรรมะสวรกาโลยยัมพะทันตาธรรมะสวรกาโลยยัมพะทันตาธรรมะสวรกาโลยยัมพะทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรนังคจามิธัมมังสรนังคจามิสังฆังสรนังคจามิทุติยัมปิพุทธังสรนังคจามิทุติยัมปิธัมมังสรนังคจามิทุติยัมปิสังฆังสรนังคจามิตะติยัมปิพุทธังสรนังคจามิ ตัตียมปิธรรมังสรนังกชามิตัเตียมปิสังขังสารนังกชามินัตถิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะศาสวัชเชนะโสติเมโหตุสปทานัตถิเมสารนังอัญญงธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสพทานัตถิเมสารนังอัญญง สังโคมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสปทาเอวเมสุตังเอกังสมยังภคะวาสักเสวิหารติกะปิลาวัต <t ell an> e ุสม e ิงมหาวเนมหัตาภิกุสังเขนะ สัทิงปัญจมาตเหหิปิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทาสหิจลกกทาตุหิเทวตาเยปุยเยนนสันนิปติตาโหติภาขวันตังทาสนายะปิกุสังขันจอาทาโคจตุนังสุทธาวา สกายกานางเทวานางเอตทาโหอายังโคภะควาสเกสุวิหรติกาปิละวัดุสมิงมหเนวมหตาภิกขุสังเคนะสัตทิปันจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัเพเหวาอรันเตหิ ทัสหิเจโรกาตุหิเท е วตาเยปุยเยณนะสันนิปปตะตาโหติภกวันตังทัสนายะภิกขุสังขัญจะยันนูนามายัมปิเยนะภักขวเตะปุเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภะคะวะโตสัตติเกปจเจกะขะทาพาเสยามาติอาตโคตาเทวตาเสยทาปินามะพลาวาปุริโสซัมมิชิตังวพา,างพังปัสละยะปัสสาระติงวพาพาังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาไส เซสุเทวาสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโคตาเทวตตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานสมิงเทวกายสมาคตาอาคตัมหอิมังธรรมสมัยยางทาคิตาเยวะอปปราชิตาสังคันติอัตโคปรอัตคโคอปปราเทวตาภะกวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี ตาตาราพิขโวสมาทหุสมาทหังสุจ no ิตังอาตโนอุชุกมะกังสุสารทีวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิราคันติปานทิตาติอัตโคอปราเทวตาภาคาวโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิเชตวะขีลังเชตวะปะลีขังอินทะขีลังโอหันจมะเนโอหันจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจากุตมะจากุมตาสุทานตาสุสูนาคาติอัตโขปอปรา เทว,วตาภะคาวะโตสหันติเกอิมังคาทางอภาสิเยเกจิพุทาง <c oughs> สารนังคตาเสนัาเตคัมมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุษาเทมนุษย์สังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อาทโคปะกวาภีคูอามันเตสิเยพุเยนปิกเวทัสสุโลกทธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตาทากตังทัสนายะภีคุสังขานใจเยปิเตภิขเวอะเฮสุงอตีตมัตทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีพคะกวนตานังเอปตาประมาเยวะเทวตาสันิปตะสันิปติตาอาเฮสุงเซยทาปิไม่หังเอตารหิเยปิเตภิกเวพวิสันติ อาณาคตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภาคขวันตานังเอตปะระมายวเทวตาสานิปติตาภาวิสันติเสยธาปิไมหังเอตัประหิอาจิกิสามิภิกขเวเตวกายานัง นามานิกิตายสามิพิคเวเทวกายังนามานิเทสิสามิพิคเวเทวกายังนามานิติงนามานิตังสุนาทาสาทุกังมานสิกโรธาพาสิสามมิติเอวัมพันเตติโค เตพิคุภะควโตปาจะโสสูงภะควาเอตทาโวจาสิโลกะมนุสสิโลกะมนุสิโลกะมนุกัสสามิยัตถุปุมาตทาสิตาเยสิติเยสิตาสิเยสิตาคิริคัพพะรังปะหิตะปะหิตตตา สมาหิตาปุถุสีหาวรัสวสลีนาโซมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนามานาวิราปิโยปันจสเตยะตวาวเนกาปิละวาทเวตโตอามาณติยิสาธาสาวเกสเน ระเตเทวกายะอภิกันตเตวิชานาทพิคโวเตจอาตาปมะกรุงสุตวะพุทัสสะสนนังเตสามปเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทสนนังอเปกสตะมาทะคุง sahat sang ada satering setang eke sahat Sahanang amanosana sana mata sung ape nanta mata kung puta ahung tan ca sa pang apinya yawak wawak kita wawa วะวะคิตะวันจากขุมาตะโตอามาตยิสัทธาสาวเกศาเสนระเตเทวกายอภิกันตาเตวิชานาทพิขโวเยโวหังยิตตยสหมิคิราหิอนุอนุปุพสโสตาสัตสัตสหัสส สัตาสะหัสสาวยาคาปุ่มมากาปิละวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโมยาสสิโนโมธมานังอภิกามุงปีคุนังสมิถิงวนังชาสหัสะเหมวตายาคานานาตะวานิโน iti manto cuti manto wana wanto ya sa sino, mo, temana apikamu Pikunang, semiting wanang sahata kili kila ti sahat saya nino iti manto, cuti manto. Wana wanto ya sa sinomo tamanang apika pikunang sa wanang itete SARAHA SALASA sa lasa sa hat na itimanto Jutimanto. wana wanto yas <coughs> yes. ยะสสิโนโมธมานาอภิกามุงปิคูนังสมิติงวะนังเวสามิตตาปัญจสตายาคานาตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยะสสิโนโมธมานาอภิกามุงปิคูนังสมิติงวะนัง กุมภิโรราชคหะิโกเวปุลาสานีเวสนางพิโยนางสตะสหสังอยาคขานางปะยิรูปปาสติกุมภิโรราชคหะิโกโซปาคสมิติวะนางปุริมันจะทิสังราชาทัตตาราโทปะสสติ กันทัพพานังอาทิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสะภาวอินทนามาวะหัพพลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิกามุงปิกูนัง สมิติงว่านางทากินันจติสังราชาวิรุฬโอตาปสาสติกุมพันธันกุมพันธานางอาทิปติมหาราชายาสสิโซปุตตาปิตาสภะววอินทนามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวานนวันโต ยาสิโนโมธมานาภิกามุงปิคูนางสมิติงวะนางปัจจิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปาสาสตินาคางอาทิิปติมหาราชายาสิโสปุตตาปิตาสปะห้วอินธนามามหาพลาอิธิมันโตจุติมันโต วันวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิกามุภิคูนางสมิติงวานางอุตรันจติสังราชากุเวโรตาปะสสติยกขานางอาทิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสภาวอินทนามา มหาพลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสิโนโมธมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงวานังปุริมาทิสังทัตาราโททากิเนนวิรุณหโกปาชิเมนวิรุปโกเวกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทานทลามานาอัทธากสุสิอัทธสุวเนกาปิระวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาคุวัจะนิกาสธามายากุเกนฑุเวเกนฑุวิตุจจวิตุโตสหจารทโนกามเสธท จักิินุมันทุนิมันทุจ้าปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจมาตาลิจิตตเสโนจะคันท้าโพนโรราชาชโนสโพอาคูปันจะสิโคเจจะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเย เจราชาโนคันธพาสหราชุพิโมธมานาอภิกามุงปิคู่นางสมิติงวนางอัฐคู่นาภสินาภสานาคาเวสาลาสหตัดสหตัดชะกากรรมพระลัสษณตลอากูปยาคา สหยาติพิยามุนาตัธรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโซปะคะสมิติวันังเยนาคราเชสหสารันติทิพาติชาปากิสวิสุทธาจาคูเวหายาเต วันมะชะตับวันมะชะปาตาจิตราสุป,ปันนาอิติเตสนามะอภยันตานาคราชานามสิสุป,ปันนโตเขมามะกาสิปุทโธสันห้าหิวาจาหิอุป,ปัต วะหยันตานาคาสุปันนาสารณามังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตเถนะสุชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาพาตโรวาสวเสเตอิทิมันโต ยาสสินโนกาลาคันชามหาภะมหาภิสมาอุอสุราธานักเวคาสาเวปจิติสุจิติจัปหาราโทนมุจิสหสตานจพลิพุตนังสาเพเวโรจนามกาสันใน คิตาวาพลิงเซนังวะราหุพาะมุป่าขมุงมะยาวโยธานิพันธันเตปีคูนางสมิติงวมนางอโปจจเทวาปัทวีจะเคปัทวีจะเตโชวายโยตทาขมุงวะรุนาวารุนาเทวาโสมจฌยสัส สาสหัตเมตตากรุณากายะอาคูเทวยาสิโนทเสเตทัทธากายาสาเพนนาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสิโนโมทมานา อาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางเวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสจะอาสมาจะทุเวจะยามอาสมาจะทุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาจันทามาคู ปุระขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุระขิตานาขิตานิปุระขิตวาอาคูมันทะพลาอากาวสุนังวาสโวเซโทสะโกปาคาปุรินทะโททะเซเตทะสทากายา สัพเพนนาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมธรรมานาอภิกามุภิคู่นางสมิติงัวนังอาทคูสหปูเทวชะลามกขิขิสิขาริวะชลามกขิ สิขาริวาอริทากาจโรชาจะอุมมาปุภะนิภาสิโนวรุโนสหธรรมมาจะอัดจุตาจะอเนชกาสูเลยจุลาสู้เลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทาเซเต ทธากายาสเพนนาตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสิโนโมธมานาอภิกามุงภิคูนางสมิติงวนางสมานามหาสมานามานุสานุสุตตมา ขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฐาคูหรโยเทวายจโรหิตวาสิโนปารคาหามปารคาอาคูเทวายสิโนเทเสเตทสทากายาสาเพมาณตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตว,วานาวานันโตยาสสินโนโมทมานาอภิกามุงพิคขูนางสมิติงวนังสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคณะสาสหาัสอาธาตะคไยห้ามปามโมคะอาคูเทวาวิจักขณา สธามทธาหารคามิสะมิสกาจยาสสิโนทนายังอาคาปะชุนโยทิสาอะพิวาสติทเสตททศทากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิม no ันโตชุติมันโตวันวันโตยาสิโน โมทมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงวนังเคมิยาตุสิตามายากาทกาจยาสิจยาสสิโนสัมพิตกาละมาเซละมาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติอาคูอัาคูปรณนิมิตา ทเสเตทสทากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุดติมันโตวันนวันโตยาสสินโนมโมธมานาอัพิกามุงปิกคูนังสมิติงวนังเสสาเทเตเทวนิกายาสาเพนานาตะวันนิโนนามันนวเยนาอาคันชุงเย จันเยสติสาสหบปวุทธาชาติมาคีลังโอขะตินมะโอขะตินมะนาสวังทักเเคเมฆตารังนาคังจันทางวัสอสิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจปุตตาอิทิมะโตสหะสนังกุมารโ ติโสจะโสปาคับสมิติงวะนังสหัสพรมโลกานังมหามหาพรามมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสตท ทเสธาอิสราอาคูปเจกวะสวัติโนเตสัญจะมัจโตอาคาฮาริโตปริวาริโตเตจะสาเพอภิกกันเตสินเทเทเวสพระมเกมารเสนาอภิกานิอภิกามิปัสกันหาสมะ ปัสกันหัสสมันที่ยังเอทะคันทะเอทะคันหัทะพันทะทะทธราเคนาพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมูจิทะโกจินังอิติตาทะ มหาเซโนกันหาเนนังอเปสยิปานินาตาระมาตาลมาหันจะสลังกาตวานาเปสรังย่าถ้าปาวุสโกเมโคทะนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวาติสังกุตโทอาศยางสะ อาศยังวเซตันจะสาพังอภินญายวะวะวะกิตวานะจากคุมาตะโตอามันตยอะอามันตายสัทธาสาวกเกศาเสนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาทพิกเว พิกวเตจะอาตาปะมะกรุงสุตวาพุททัสสาสาสนังวีตราเคหะวีตราเคหิปากามุงเนสังโลมัปปิอิชยุงสาเพวิชตะสังคามาพยาตี ยะสัสสินโนโมทันติสหะปูเตหิสาวเกเตชเนสุตาติจบคลิปที่หนึ่งครับ